เรากำลังกินข้าวกันครับตอนนี้ ลุงพลก็นี่ครับ
ลองลองใส่สองเครื่องดูว่าใส่ได้
มี
กินมะระด้วย
กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็ส้มตำแล้วก็ ก้อยหอยนะครับ แต่
ส้มตำมัน
สุดยอดนะครับลุงพลก็สุดยอดนะครับ ครับ ยูทูบเบอร์ก็มากินข้าวกันที่นี่
ค่ะ
เอาแนวนอนสองเครื่อง
ลูกชายเอ้าลูกชายเหรอลุง
ก็รอก็พอ
ลูกชายจริงเหรอ
เดี๋ยวมาฝากพี่อุ๊บกัน
ใช่เหรอลุงทำไมคนไม่ใช่เหมือนกันเลยอ่ะทำไมลุงขี้เหร่เองเลย แซวค่ะแซวลุงจิมมี่นะคะ แซวลุงจิมมี่ลูกชายเหรอ
โอเคครับเดี๋ยวเราทานข้าวกันนะครับ
ลงมือแล้วค่ะ
เริ่มลงมือแล้วนะครับ
ข้าวเหนียว กินกล้วยหอย
ฝั่งด้านนั้นก็โซโล่กันแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่เน่งด้วยนะครับ ให้สุขสุขสมหวังนะครับ แล้วก็ นี่ครับคุณเน่งครับ
กินกับขนมจีนค่ะข้าวปุ้นเรา
ครับ
ยอดมาก
สุขสมหวังนะครับ แล้วก็หวังสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นแล้วก็ร่ำรวยนะครับกันทุกคนครับ สวัสดีนะครับ